และเมื่อพูดถึงกลุ่มประเทศในอาเซียนก็อาจจะวัดกันถึง สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะ มีรายงานล่าสุดว่าของเวียดนามอาจจะแซงของไทยไปแล้วค่ะ ติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกันเรื่องเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศค่ะ ว่าตอนนี้ทำไมเวียดนามถึงได้กำลังแซงไทยไปเรียบร้อยนะคะ คุยกับอาจารย์อภิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับ
อาจารย์ค่ะ
เวลาเราพูดเรื่องของเวียดนามเนี่ยจะได้รับความสนอกสนใจจากประเทศไทยมาก
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าหลายเรื่องที่เวียดนามได้ทำได้ดีกว่าประเทศไทยแต่ผมจำได้อยู่สองเรื่องครับคุณทิวลิปครับ ก็คือมูลค่าการส่งออกของเวียดนามในตลาดโลกแซงหน้าประเทศไทย
ไปเรียบร้อย นานหรือยังคะอาจารย์
ไปเรียบร้อย เออก็หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
อ่านะครับนี่อันที่หนึ่งแล้วที่ผมจำได้ผมจำได้อันที่สองก็คือว่าเม็ดเงินลงทุนของต่างประเทศที่เราเรียก เอฟ ดี ไอ ที่คุณทิวลิปเรียนท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็แซงหน้าประเทศไทยอีกแล้ว นะฮะ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไมไทยไม่มีเสน่ห์แล้วหรืออย่างไรเวียดนามมีเสน่ห์มากกว่าเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศจึงหันไปลงทุนในเวียดนามเยอะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ย ประเทศหลักๆที่ไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยจะเป็นเกาหลีใต้นักลงทุนจากเกาหลีใต้จากญี่ปุ่นจากไต้หวันจากสิงคโปร์ในอาเซียนเนี่ยมีสามประเทศที่ลงทุนในเวียดนามเยอะก็จะเป็นอันดับหนึ่งในสิงคโปร์
เอ๊ะ ค่ะ
แล้วก็สองมาเลเซียสามประเทศไทยแต่ประเทศไทยครับผม
เอ๊ะ พูดถึง ค่ะ พูดถึงญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นอันดับต้นๆที่ลงทุนในประเทศไทยนะคะอาจารย์ ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะครับเบียดกันไปสลับกันไปมาในการลงทุนในประเทศเวียดนามนะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเป็นเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้เหมือนจะญี่ปุ่นนะแต่ล่าสุดเนี่ยเป็นเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เวียดนามส่งออกไปในต่างประเทศเราทราบกันดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจะเป็นเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันถ้าเราเห็นนักลงทุนต่างชาติที่จากเกาหลีใต้จากญี่ปุ่นเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันก็เลยทำให้สินค้าที่เขาส่งออกไปต่างประเทศเปลี่ยนฮะคุณจิริปครับเปลี่ยนเป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มือถือมาก
อืม
เสื้อผ้าเมื่อก่อนเป็นอันดับหนึ่งรายได้หลักของเวียดนาม
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นอันดับสองเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือเป็นอันดับหนึ่งเสียแล้ว
ค่ะ
อ่ะอันนั้นเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับข้อมูลประเด็นต่อไปที่ผมอยากจะนำเรียนคุณจิริปก็คือว่าแล้วเหตุผลกลใดเวียดนามจึงมีเสน่ห์ในสายตานักลงทุนต่างชาติเลยเกิน
ค่ะ
ผมคิดว่ามันมีหลายเหตุผลนะแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าอันที่หนึ่งเลย ต้นทุนในการผลิต
อ่า ค่ะ
คุณทิวลิปอยากจะลงทุนนะอันดับแรกเลยผมคิดว่าคุณทิวลิปน่าจะไปลงดูเรื่องต้นทุนในการผลิตของประเทศนั้นๆนะแพงหรือเปล่า
cost effective
นะ ใช่ประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับถูกมากนะฮะทั้งเรื่องของ
ค่ะ
ต้นทุนในการผลิตคือต้นทุนในการผลิตผมแยกเป็นสองส่วนนะครับท่านผู้ชมครับต้นทุนในการผลิตที่อยู่ในโรงงานกับต้นต้นทุนของค่าแรง
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเขาเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตในโรงงานโดยวัดจากดัชนีอะไรนะ cost of production
ค่ะ
นะฮะ อยู่ต่ำกว่าอาเซียนเก่าอาเซียนเก่าก็มีไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดอะไรประมาณนี้อ่ะต้นทุนการผลิตต่ำกว่า
อืม
ต้นทุนค่าแรงก็ถูกกว่าอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ผมผมผมให้ปัจจัยเป็นระดับหนึ่งนะที่เป็นทำให้เขามีเสน่ห์นะครับในการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศอันที่สองรองลงมาก็คือเป็นเรื่องของความพร้อมของแรงงาน
อ่า
ในประเทศเวียดนามเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะขาดแคลนแรงงานครับผม
ค่ะ
เต็มที่เลยมีเต็มที่เลยประชากรหนึ่งร้อยล้านคนเป็นกำลังแรงงานอยู่ถ้าประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนน่ะไม่ต้องกังวล บ้านเราเนี่ยขาดแคลนแรงงานนะฮะต้องพึ่งหลาย
ค่ะ
sector เนี่ยต้องพึ่งแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นไปเวียดนามไม่ต้องกังวลละหลายท่านผู้ชมอาจจะมองว่าอาจารย์แต่ว่าเขาไม่มีเขาจะมีทักษะเลยต้องบอกงี้ครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทักษะฝีมือแรงงานของเวียดนามเนี่ยโตสูงที่สุดในอาเซียน
ใช่ อ่าว่าจะถามอาจารย์เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้แสดงว่าทักษะในการเอ่อผลิตของเขาเพิ่มสูงมากขึ้นแล้วถูกไหมคะ
อ่า อ่า เรียนรู้เร็ว
ค่ะ
พัฒนาเร็ว ขยันอดทนนะนะนี่คือ เสน่ห์ของแรงงานเวียดนามผู้หญิงเวียดนามเนี่ยทำงานโอ้โหแข็งแรงมากนะฮะ ผมไปอยู่เวียดนามผมอาจจะแพ้ผู้หญิงเวียดนามก็ได้เพราะเขาทำเข้มแข็งมากนะฮะทำอย่างจริงจังทะมัดทะแมงนะครับอันที่สามผมคิดว่าเวียดนามเป็นตลาดใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนลงไปแล้วขายได้ในตลาดในเวียดนาม และกำลังซื้อของคนชั้นกลางเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
คนที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับไปถึง หกสิบ ปีเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ที่สุดของประชากรเวียดนามซึ่งกำลังเป็นประชากรที่มีกำลังซื้อสูงเพราะฉะนั้นเวียดนามตลาดใหญ่และ
ค่ะ
ติดอยู่กับประเทศจีนเพราะฉะนั้นตลาดใหญ่ๆที่เวียดนามขายขณะนี้เนี่ยเป็นยุโรปเป็นอเมริกาและก็ประเทศจีนนะครับ
อืม
อันที่สี่ผมให้อันนี้เลยผมคิดว่า สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน
ค่ะ
จริงๆถ้าเราเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนใน ซี แอล วี นะเวียดนามอยู่ในนั้นด้วยนะผมคิดว่าอาจจะไม่ต่างกันมั้งแต่ว่าอันอันที่ผมกำลังพูดมันต่างก็คือว่าการให้สิทธิประโยชน์การลงทุนของเวียดนามเนี่ยเป็น double นะฮะ double ก็เช่นถ้าเราขอสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน จากรัฐบาลกลางแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไปลงทุนในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในเวียดนาม ขอเพิ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัด
อ่า
ผู้รับผิดชอบจังหวัดนั้น ถ้าผู้ว่ามองเห็นว่าเอออุตสาหกรรมนี้มีประโยชน์อุตสาหกรรมนี้มีอนาคตที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้กับเวียดนามได้เขาให้ double เลย ผมว่าอันนี้น่าสนใจครับผม
อาจารย์คะ ค่ะ อย่างนี้เขามีแนวความคิดไหมคะว่าประเทศอาเซียนควรจะตกลงกันไหมว่าสิทธิประโยชน์หรืออะไรควรจะไม่ไม่ปาดหน้ากันมากเงี้ยอาจารย์ไม่รู้จะใช้คำอื่นว่าอะไร
บ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับในยุโรป
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยคำว่าบ้านเราคืออาเซียนเราเนี่ยนะครับแข่งกันเองในที
ค่ะ
เราบอกว่าเป็นอาเซียนนะครับซึ่งกันและกันแต่จริงๆก็แข่งกันในทีเพราะอะไรเพราะว่าสินค้าเหมือนกัน
อืม
นะครับไม่เคยมาคุยกันแล้วครับว่าเอ้ยสิทธิประโยชน์คุณได้เท่านั้นต้องไปไม่ไม่มีฮะเรื่องนี้ไม่มีนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับจากประเทศไทยเทียบกับ ซี แอล วี เนี่ยนะบ้านเราสิทธิประโยชน์ก็อาจจะสูงกว่าใน ซี แอล วี ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนะครับจริงๆมีหลายปัจจัยแต่ผมเอาคิดว่า สี่ห้า ปัจจัยที่ผมให้เวียดนามมีเสน่ห์นะครับในการลงทุนและดึงดูดเม็ดเงินในต่างประเทศนะครับจริงๆอาจจะพูดอยากจะพูดมากกว่านี้แต่ว่าเกรงใจคุณทิวลิปว่าเวลาจะหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าค่ะอาจารย์รอบหน้าเรามาคุยกันต่อได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าอาจจะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าการลงทุนจากต่างประเทศในเวียดนามแซงหน้าไทยไปเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเสน่ห์ของเขานั่นเองเสน่ห์ของเขามีอะไรบ้างนะคะประเทศไทยควรจะพยายามเสริมเสน่ห์ของตัวเองไหมเพื่อจะไปแข่งหรือว่ามองหาตลาดใหม่ว่าจะไปแข่งในแนวไหนกันดีนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ